รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดโครงการเปิดโลกกิจกรรม Freshmen Day Freshmen Play สองพันยี่สิบสี่
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดโครงการเปิดโลกกิจกรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่อ Freshmen Day Freshmen Play สองพันยี่สิบสี่ โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแข ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาเป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมมงคลอาภาศูนย์พณิชยการพระนคร โดยในช่วงเช้ามีการจัดกิจกรรมออกบูธจากชมรมต่างๆ รวม สิบสาม ชมรม จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาใหม่ ได้เลือกเข้าเป็นสมาชิกของชมรมตามความถนัดหรือความสนใจและเป็นการเปิดโอกาสให้ชมรมต่างๆ ได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรม เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับนักศึกษาใหม่ ต่อมาเป็นการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง อาร์ เอ็ม ยู ที พี Singing Contest สองพันยี่สิบสี่ ชิงถ้วยรางวัลอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร พร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดจำนวน สิบหก คน ผลการประกวดปรากฏว่า รางวัลชนะเลิศประเภทหญิงได้แก่ นางสาวอัจฉริยาจินดาวงศ์คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน และรางวัลชนะเลิศประเภทชายได้แก่ นายธนพลสมงามดี จากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ สำหรับในช่วงบ่ายเป็นการประกวด อาร์ เอ็ม ยู ที พี Award สองพันยี่สิบสี่ Light of Life รอบ Final Competition เพื่อเฟ้นหานักศึกษาที่มีบุคลิกภาพดี มีความมั่นใจ ซึ่งจะมาทำหน้าที่เป็นทูตกิจกรรม และประชาสัมพันธ์ของราชมงคลพระนครโดยนางสาวมณีรินชัยปัญญา คณะศิลปศาสตร์ คว้าตำแหน่ง Miss อาร์ เอ็ม ยู ที พี สองพันยี่สิบสี่ นายอนาวินผาดง คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ รับตำแหน่ง Mister อาร์ เอ็ม ยู ที พี สองพันยี่สิบสี่ นางสาวสนันสุพล นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ อาร์ เอ็ม ยู ที พี Cube Girl สองพันยี่สิบสี่นายคีกทัศน์ผาสุข นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ตำแหน่ง อาร์ เอ็ม ยู ที พี Cube Boy สองพันยี่สิบสี่ และ Popular Vote อาร์ เอ็ม ยู ที พี Cube Boy and Girl สองพันยี่สิบสี่ ประพิชยาคุ้มด้วง คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น Miss Season อาร์ เอ็ม ยู ที พี Award สองพันยี่สิบสี่ พิชยพัฒน์แก้วประโคน คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ Miss Congeniality อาร์ เอ็ม ยู ที พี Award สองพันยี่สิบสี่ ลาลิตาคลาว คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ Miss Jumbo Queen อาร์ เอ็ม ยู ที พี Award สองพันยี่สิบสี่ นายศิวกรพรหมทอง คณะบริหารธุรกิจ Popular Vote Mister อาร์ เอ็ม ยู ที พี สองพันยี่สิบสี่ นางสาวภัทรีราน้อยปลิว คณะบริหารธุรกิจ Popular Vote Miss อาร์ เอ็ม ยู ที พี สองพันยี่สิบสี่ ลลิตาอัมพิกาพร คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น Miss Transgender อาร์ เอ็ม ยู ที พี Popular Vote สองพันยี่สิบ สิบสี่ ณัฐวุฒิ เศษกำปัง สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน